สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มีรถเข้ามาหนึ่งคันนะครับ มา ซ่อมทำสีหัวเก๋งนะครับ คือเจ้า Isuzu Fxz นะครับ สามหกศูนย์ นะครับ คันนี้ มาซ่อมทำสีนะครับ ผมก็เลยมาทำคลิปนะครับ ก่อนที่จะลงมือ รื้อนะครับ เพื่อจะซ่อมนะครับ ว่ามา ดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ คันนี้ที่ที่ดูแล้ว อาการส่วนใหญ่จะเป็นผุนะครับ ผุมากนะครับ คันนี้เขาจะผุมากนิดนึงนะครับ ลองดูด้านซ้ายนะครับ ด้านชายประตูล่างนะครับ นะครับ แล้วก็เป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะผุนิดนึงนะครับ เหมือนปูนจะกัดนะครับ ขอบชายหลังแล้วก็พวกล็อกหลัง ล็อกหลังหู เต้าหูหลังนะครับ จะเสียทั้งสองข้างเลยนะครับ สองข้างเลยนะครับ แล้วก็ ประตู ประตูนะครับ ประตูโดยรวมอะไหล่ก็สวยนะครับ แต่ว่าโครงสร้างประตูข้างล่างผุนะครับ ผุเป็นรูเบลเลอร์เลยนะครับ ลองดูด้านในบ้างนะครับ ด้านใน ทางกระจกหลังนะครับ ทางด้านกระจกขอบกระจกหลังนะครับ ก็จะผุนะครับ กระจกหลังก็ผุด้วยนะครับ ดู เบาะบ้างครับ โหจะ เบาะก็จะขาดนะครับ เราวบนะครับ ดูด้านขวาบ้างนะครับ อ๋อ ส่วน ขอบกระจกล่างนะครับ ก็ผุเหมือนกันนะครับ ขอบกระจกล่างก็ผุ โดยตัวโครงสร้างของหัวนี้ดีอยู่นะครับ แต่ว่า มีปัญหาเรื่องผุนะครับ ไม่ได้ชนมานะครับ แต่จะเน้นผุอย่างเดียวเลย ด้านขวาก็เป็นเหมือนกันนะครับ คือชายล่าง ชายล่างขวานะครับ นะครับให้ชัดๆนะครับ เห็นไหมครับเอาเบาะขวาก็ขาดนะครับ ขาด คอนโซลก็ ยังสภาพดีอยู่นะครับ สภาพดีอยู่ โอเคก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ถ้าได้เริ่มลงมือทำงานยังไงเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ